ผมเชื่อว่าคงจะมีคุณผู้ชมและเกมเมอร์ชาวไทยอีกไม่น้อยที่รู้จักเกมอย่าง Battlefield อาจจะเคยเล่นในโหมดเนื้อเรื่องจากภาคแรกๆ หรือว่าอาจจะเคยได้ยินชื่อเคยเห็น trailer ได้ดู gameplay ในโหมดต่างๆมาบ้างนะครับทว่าท้ายสุดแล้ว ความพิเศษของ Battlefield ก็คงไม่พ้น Multiplayer Mode ที่มีความเฉพาะตัว มีความเป็นสงครามฉบับเต็มรูปแบบที่ผู้เล่นบางคนเห็นแล้วก็คงเกิดคำถามขึ้นมานะครับว่าเราจะเล่นเกมนี้ได้หรือเปล่า มันจะสนุกแบบที่ได้เห็นคนอื่นๆเล่นไหมคำถามเหล่านี้ก็เกิดขึ้นกับผมเช่นกันนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมเคยเล่น Battlefield เฉพาะโหมดเนื้อเรื่องเท่านั้น แต่ว่าไม่เคยแตะ multiplayer เลย กระทั่ง Battlefield สองพันสี่สิบสอง ก็ทำให้ผมได้เบิกเนตรสักทีคุณผู้ชมครับ และผมต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ที่เข้าใจระบบของเกมนี้ ผมก็เข้าไปเล่นทุกวันไม่เคยขาดเช็คชื่อเลยครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบการเล่นในโหมดต่างๆของ Battlefield สองพันสี่สิบสอง เป้าหมายหลักก็คือคุณผู้ชมที่ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อน หรือว่าคุณผู้ชมที่เป็นแฟน Battlefield อยู่แล้ว และอยากรู้ว่าภาคนี้มีอะไรใหม่ๆมาบ้าง วิดีโอนี้ผมมีคำตอบให้ครับ เอาล่ะผมขออนุญาตเล่าภาพรวมของเกมให้ฟังกันก่อนนะครับ Battlefield สองพันสิบสอง เป็นเกมที่มีแค่โหมด Multiplayer เท่านั้น ระบบการเล่นที่เป็นแก่นของเกมก็คือ First Person Shooting ที่มีส่วนผสมขององค์ประกอบสำคัญ สาม อย่างตามความคิดเห็นของผมนะครับ อย่างแรกก็คือต้องมีความเป็น Warfare หรือว่าก็คือมีความเป็นสงครามทั้งในเชิงของบรรยากาศในเกม อาวุธ ยานพาหนะ แล้วก็การต่อสู้ตรงหน้าจะต้องให้ความรู้สึกถึงความเป็นสงครามจริงๆ อย่างที่ สอง Strategy และ Tactical Battlefield สองพันสี่สิบสอง ไม่ได้วางรูปแบบของเกมให้ผู้เล่นเกิดมาแล้ววิ่งไปยิงศัตรูให้ได้มากที่สุดก่อนที่ตัวละครของเราจะตายแล้วก็วนลูปเดิม พูดง่ายๆก็คือให้ลืมระบบทีม Deathmatch ไปก่อนนะครับทว่าผู้พัฒนาได้ใส่รายละเอียดของการเล่นเข้าไปให้เรารู้สึกว่าการเป็นส่วนหนึ่งของทีมนั้นมีคุณค่า และสามารถสร้างประโยชน์เพื่อนำไปสู่ชัยชนะได้หมดเลย ตัวเกมจึงเน้นความเป็น team play ผู้เล่นแต่ละคนจึงสามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้หลากหลายบทบาท เช่นเป็นฝ่าย support ทำหน้าที่จู่โจม ยิง cover ช่วยชุบเพื่อน ระบุพิกัดเป้าหมาย หรือว่าขับขี่ยานพาหนะออกรบไปด้วยกัน และองค์ประกอบอย่างสุดท้ายที่เป็นเอกลักษณ์ของ Battlefield สองพันสี่สิบสอง ก็คือ map ต้องใหญ่ คนต้องเยอะ ในวงเล็บว่าอาจจะมีได้ทั้งผู้เล่นจริงๆ แล้วก็ที่เป็น เอ ไอ นะครับ ซึ่งคำว่าแผนที่ใหญ่ในที่นี้ไม่ใช่ว่าใหญ่เหมือนเกม Open World Action อาร์ พี จี อะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามันต้องใหญ่ในระดับที่ทำให้ผู้เล่นรู้สึกว่าเรากำลังอยู่ในช่วงเวลาของการทำศึกรบราฆ่าฟันกันจริงๆ และนี่ก็คือภาพรวมของเกมในมุมมองของผมนะครับ ต่อไปมาพูดถึงโหมดการเล่นของเกมนี้กันบ้าง เริ่มต้นกันที่ hazard zone ตามความเข้าใจของผมก็คือนี่เป็นโหมดการเล่นแบบใหม่ล่าสุดของ Battlefield โครงสร้างของโหมดนี้มีแนวคิดมาจาก Operation หรือว่าปฏิบัติการหน่วยพิเศษที่ได้รับมอบหมายให้ลงไปในพื้นที่ที่อันตรายเพื่อแย่งชิงไฟล์ข้อมูลสำคัญ หรือว่า Data Drive ออกมาให้ได้มากที่สุดครับ ผู้เล่นจะถูกแบ่งเป็นทีมได้มากที่สุดทีมละ สี่ คน จากนั้นตัวเกมจะพาเราไปรู้จัก Specialist หรือว่าตัวละครทั้ง สิบ คนที่มีรูปร่างหน้าตาและก็ skill พื้นฐานไม่เหมือนกัน ได้แก่ Sundance ที่จะเป็นสายโจมตีแล้วก็ทำลายล้าง นั่นทำให้ skill เฉพาะตัวของเธอก็คือการมีระเบิดให้เลือกใช้ได้ สาม แบบ ได้แก่ระเบิด Scatter ที่แยกออกเป็นลูกเล็กๆ เมื่อปาออกไป ระเบิด Anti Armor ที่เอาไว้ทำลายยานพาหนะของศัตรูโดยเฉพาะ และก็ระเบิด อี เอ็ม พี นอกจากนั้น Sundance ยังสามารถใช้ wingsuit แทนร่มชูชีพเมื่อกระโดดลงจากที่สูงได้อีกด้วย โดเซอร์ตัวละครที่ไม่เน้น gadget นะครับ ไม่เน้นตัวช่วยอะไรมากมาย แต่ว่าเขามี passive skill ที่ทำให้ตนเองทนต่อแรงระเบิดได้มากกว่าคนอื่นๆ แมคเค Specialist ที่สามารถใช้ Grappling Hook เพื่อขึ้นที่สูงได้ ทั้งนี้กว่าจะได้ตัวละครคนนี้มาผู้เล่นจะต้องมีเลเวล สิบห้า ก่อนครับ ไอริชสามารถใช้ทักษะการตั้งแผงป้องกันกระสุนที่พกไปวางตรงไหนก็ได้ หรือว่าจะเลือกใช้ gadget ที่ปลดล็อกการทำงานของกระสุนระเบิดต่างๆ บอริสมี skill ติดตั้งปืนกลอัตโนมัติ แคสเปอร์มี skill ใช้โดรนเพื่อระบุพิกัดข้าศึกและเมื่อศัตรูอยู่ใกล้ระบบเซ็นเซอร์จะเตือนภัยให้เรารู้ตัวก่อน ราโอที่เชี่ยวชาญเรื่องการแฮ็กอุปกรณ์เช่นหยุดการทำงานปืนบนรถติดอาวุธ พักผู้มีอุปกรณ์สำหรับเปิดเผยตำแหน่งของเป้าหมาย เธอยังสามารถรู้ตำแหน่งของคนที่ยิงใส่เธอได้อีกด้วยครับ หรือว่าจะเป็นฟาวตัวละครสาย support ที่มีปืนยิงเติมเลือด พร้อมกับ passive skill ที่ทำให้เพื่อนที่เธอชุบฟื้นขึ้นมาพร้อมกับเลือดเต็มหลอด และสุดท้ายก็คือแองเจิลนะครับ ทักษะของเขาก็คือการเติมกระสุนให้กับเพื่อน และถ้าเขาชุบใครตัวละครที่ถูกช่วยก็จะมีเกราะเพิ่มเข้าไปให้ครับ ทีนี้การเลือกตัวละครนั้นผู้เล่นในทีมจะเลือกซ้ำกันไม่ได้นะครับ ก่อนที่จะเข้าเกมถ้ามากันเป็นทีมก็คงต้องตกลงกันก่อนว่าใครถนัดตัวไหน และอยากเน้นช่วยทีมทางด้านไหนมากกว่า จากนั้นเมื่อเราเลือกตัวละครได้แล้วผู้เล่นก็จะต้องเลือกปืน gadget และก็ Tactical Skill ต้องบอกว่าในโหมดนี้นะครับทั้งปืน gadget และ Tactical Skill ในช่วงเริ่มต้นจะมีให้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าผู้เล่นอยากได้ปืนใหม่ ปืนที่ผ่านการอัปเกรดมาแล้วจากโหมดการเล่นอื่น เราก็จะต้องใช้เงินที่ได้จากการทำภารกิจใน hazard zone มาซื้อเพื่อใช้สำหรับในการเล่นรอบนั้นๆ โดยเงินก็จะได้จากการทำ challenge ระหว่างภารกิจและได้จาก Data File ที่เก็บได้เท่านั้นครับ ในส่วนของ Gadget ก็เป็นพวกเครื่องมือที่เป็นตัวช่วยในสถานการณ์ต่างๆ เช่น Data Drive Scan ที่เอาไว้ระบุพิกัดไฟล์ ผู้เล่นจะได้รู้ว่าควรไปในทิศทางไหน Medical Crate เอาไว้ heal ทีม หรือว่าปืน อาร์ พี จี ก็เอาไว้ต่อสู้กับพวกยานพาหนะติดอาวุธ และท้ายสุด Tactical Skill ก็จะประกอบด้วยความสามารถต่างๆนะครับ เช่นการเพิ่มเกราะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill ที่ทำให้เราเรียกเพื่อนที่ตายแล้วให้กลับมาได้หนึ่งครั้ง skill ที่ช่วยทำให้ heal เร็วขึ้น เพิ่มจำนวน magazine อะไรทำนองนี้ครับ จากนั้นเมื่อเลือกทุกอย่างพร้อมแล้วผู้เล่นแต่ละทีมก็จะถูกส่งลงไปยังสนามรบ เราจะต้องออกตามหา Data Drive ที่ซ่อนอยู่ในจุดต่างๆของแผนที่ เก็บมันกลับมาให้ได้มากที่สุด บางครั้งเราอาจจะได้เจอมันเป็นคนแรก บางครั้งก็จะไปเจอพร้อมกับทีมอื่นจนนำไปสู่การยิงต่อสู้กัน หรือว่าบางครั้งก็อาจจะได้จากศพของผู้เล่นที่ออกจากเกมไปแล้วก็ได้ วิธีจบเกมในโหมด Hazard Zone ก็คือสมาชิกในทีมตายหมด หรือว่าอีกแบบหนึ่งที่ควรจะเป็นก็คือเมื่อเล่นไปได้สักพัก เราจะเห็นสัญญาณ extraction ขึ้นมาบนแผนที่พร้อมกับเวลานับถอยหลัง นั่นก็แปลว่าถ้าณตอนนั้นทีมของคุณผู้ชมมี Data Drive อยู่แล้ว เราก็สามารถตรงไปยังจุดขึ้นฮอแล้วก็จบเกมได้เลยแต่ว่ามันจะไม่ได้ง่ายแบบนั้นหรอกนะครับ เพราะทีมอื่นก็คิดเหมือนกับเรา มันจึงเป็นไปได้สูงมากที่ผู้เล่นจะไปปะทะกันณจุด extraction หรือว่าถ้าไม่ใช่ผู้เล่นนะครับ บางครั้งทหาร เอ ไอ ก็อาจจะถูกส่งเข้ามาด้วยเช่นกัน การไปยังจุดขึ้นฮอจะเป็นช่วงที่ท้าทายที่สุดช่วงหนึ่งของโหมดนี้เลยก็ว่าได้ ทั้งนี้คุณผู้ชมที่พลาดจุดขึ้นฮอครั้งแรกก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ เพราะว่ามันจะมีรอบสองมาแน่นอน แต่ว่ารอบสามผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะ เนื่องจากยังไม่เคยอยู่รอดไปจนถึงตอนนั้น และส่วนใหญ่จะหาทางกลับออกไปในรอบแรกไม่ก็รอบที่สองนั่นเองครับ
I was afraid you wouldn't make it. Mission's a bust.
ทีนี้รายละเอียดระหว่างเล่นที่จะคาบเกี่ยวกับโหมดอื่นๆที่เป็น map ของภาค Battlefield สองพันสี่สิบสอง ก็คือระบบ Deploy สังเกตได้จากไอคอนด้านซ้ายล่างของจอนะครับบริเวณปุ่ม B ถ้าเรากดปุ่มนี้ก็จะเป็นการเปิดหน้าจอเรียกไอเทมสนับสนุน แล้วก็ยังใช้สำหรับ Redeploy ผู้เล่นที่ตายไปแล้วให้โดดร่มกลับมาได้อีกด้วย บนเงื่อนไขว่าเราจะต้องมี skill หรือว่าไอเทมสำหรับเรียกในตัวด้วยนั่นเอง ซึ่งปกติแล้วผู้เล่นที่ตายจะสามารถ Redeploy กลับมาได้หนึ่งครั้งนะครับ โดยระบบ Redeploy จะใช้ใน Hazard Zone เท่านั้นในขณะเดียวกันผู้เล่นที่ถูกยิงจนเกิดสภาวะน็อกดาวน์ไม่ว่าจะอยู่ในโหมดการเล่นแบบไหน ถ้ามีเพื่อนในทีมที่ยังไม่ตาย พวกเขาก็สามารถวิ่งไปกดชุบเพื่อนให้ลุกขึ้นมาได้เลยแบบนี้ครับ อีกทั้งข้อดีของภาคนี้ก็คือสายอาชีพอะไรก็สามารถชุบได้หมด นอกจากนั้นก็คือระบบแต่งปืนที่เมื่อปลดล็อกผ่านการใช้งานบ่อยๆ ผู้เล่นก็สามารถติดหรือว่าปลด attachment ได้ตลอดเวลาที่อยู่ในเกมอีกด้วยครับ ซึ่งก็จัดว่าอำนวยความสะดวกให้เรามากๆ ทำให้ผู้เล่นสามารถปรับแต่งปืนให้เข้ากับสถานการณ์การเล่นได้ตลอดเลยนั่นเองเอาเลยครับจากประสบการณ์ที่ผมได้เล่น Hazard Zone ผมมองว่ามันเป็นโหมดที่ถูกออกแบบมาให้เล่นเป็นทีมมากๆเลยครับ การตัดสินใจทำหรือว่าไม่ทำอะไรสักอย่างนั้นมีผลต่อความอยู่รอดของทีม สมาชิกแต่ละคนล้วนมีส่วนสำคัญเท่ากันขึ้นกับว่าเราจะเล่นบทบาทไหน ยกตัวอย่างผมเคยเล่นเป็นตัวที่ support เพื่อนคอยโยนกล่องเติมเลือดให้ แม้เกมนั้นผมอาจจะช่วยยิงไม่เยอะก็ตามนะครับหรือว่าการเล่นเป็นแคสเปอร์มีช่วงหนึ่งที่ศัตรูปักหลักยิงมาจากไกลๆเราก็ใช้ skill โดรนบินเข้าไประบุตำแหน่งให้กับเพื่อนนะครับซึ่งผมไม่ได้ช่วยยิงเลยนะแต่ว่าผลลัพธ์ออกมาดีมากๆนะครับคือเราเก็บข้าศึกได้หมดเพราะทีมรู้พิกัดของเป้าหมายที่พวกเขาต้องยิงนั่นเองอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการกด ping หรือว่าการ mark จุดให้เพื่อนนะครับเราสามารถกด Q เพื่อบอกตำแหน่งที่จะไปหรือว่าถ้ากด Q สองครั้งติดกันจุด mark ก็จะเป็นสีแดงที่ใช้บอกตำแหน่งของศัตรูครับฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมชอบเล่นแนวทีมเวิร์กที่ผสมผสานการเอาตัวรอดหน่อยๆ Hazard Zone ตอบโจทย์ได้แน่นอน
น่าจะตามเวลานะสองนาทีสี่หกวิ
เฮ้ยได้ยินเสียงรถได้ยินเสียงรถ ประตูมารถมารถมารถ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 โอ้โหรถคันใหญ่มาก
รถบ้าอะไรเนี่ย
ผมฝั่งมันตายหมดเลยครับเพราะผมตัดระเบิด
ต่อไปโหมดที่ สอง All Out Warfare การเล่นในโหมดนี้จะแบ่งออกเป็น สอง ตัวเลือกระหว่าง Conquest กับ Breakthrough จุดที่เหมือนกันก็คือนี่คือการเล่นแนว Warfare ชนิดเต็มรูปแบบ map กว้างผู้เล่นรวมกัน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน ที่อาจจะมี เอ ไอ ปะปนมาบ้างนะครับ กรณีคนไม่เต็ม แต่เท่าที่ผมเข้าไปเล่นจริงๆ ส่วนใหญ่ต้องบอกว่าคนล้วนๆคุณผู้ชมครับ ผู้เล่นจะถูกแบ่งออกเป็น สอง ฝั่ง มีจุดที่เป็นฐานที่มั่นหลักที่ใช้เป็นจุดเกิดเริ่มต้น แล้วก็จุดเรียกยานพาหนะที่สามารถ spawn ออกมาพร้อมผู้เล่นได้ตั้งแต่เริ่มเลยในระหว่างเล่นเรายังสามารถเลือกจุดเกิดในกรณีที่ยึดแลนด์มาร์กนั้นๆได้แล้ว หรือว่าจะเลือกเกิดบนเครื่องบินรถถังรถหุ้มเกราะที่ยังมีที่นั่งว่างบนเงื่อนไขที่ว่ายานพาหนะเหล่านั้นจะต้องไม่อยู่ในช่วงที่กำลังต่อสู้ หรือว่าจะเป็นระบบการปรับแต่งปืน การกด mark จุด การเรียก deployment ต่างๆ ก็สามารถทำได้เหมือนกับ Hazard Zone เลยครับทีนี้ส่วนที่ไม่เหมือนกันระหว่าง Conquest และ Breakthrough ก็คือ Conquest นั้นเกมจะอนุญาตให้ผู้เล่นเข้าไปยึดจุด Capture ตรงไหนก่อนก็ได้ โดยมีเงื่อนไขว่าถ้ายึดตำแหน่งยุทธศาสตร์ได้เยอะจำนวนคะแนนที่ฝั่งเราได้จะถูกคำนวณออกมาให้เยอะกว่าฝ่ายข้าศึก และมันจะมีผลตัดสินแพ้ชนะกันในเกมนั้นๆครับ ในขณะที่ Breakthrough จะแบ่งผู้เล่นเป็นฝั่งตั้งรับกับฝั่งบุก ผู้เล่นฝั่งบุกจะต้องยึดพื้นที่ไปตามลำดับเท่านั้นจะข้ามโซนไม่ได้ และถ้ายึดได้ในเวลาที่กำหนดเราก็จะค่อยรุกคืบไปเรื่อยๆจนยึดได้ทั้งหมด กลับกันนะครับถ้าฝ่ายตั้งรับกันไม่ให้ฝ่ายบุกยึดได้ในเวลาที่เกมตั้งเอาไว้ ฝ่ายตั้งรับก็จะเป็นฝ่ายชนะไปในที่สุดนั่นเอง การเล่น All Out Warfare ไม่ว่าคุณผู้ชมจะเลือกเล่นแบบไหนก็จะให้ความรู้สึกที่ไม่แตกต่างกันมาก ความสนุกของการเล่นในรูปแบบนี้ก็คือความบ้าคลั่ง ความโกลาหลเสมือนเราอยู่ในหนังสงคราม โดยองค์ประกอบที่ช่วยส่งเสริมให้เกมดูมีมิติมากขึ้นก็คือสภาพอากาศที่แปรปรวนกับสภาพภูมิประเทศที่หลากหลาย เราจะได้เจอกับลมฝน ทะเลทรายแห้งแล้ง ภูเขาหิมะ พายุทรายที่ทำให้เรดาร์ใช้งานไม่ได้ หรือแม้แต่ทอร์นาโดที่ผมโดนพัดขึ้นไปครั้งหนึ่งตอนเล่นโหมด Hazard Zone ครับ คือมันจะดูดเราให้ลอยขึ้นไปสูงมากๆจนทำให้สมาชิกทีมแยกกันไปคนละทิศคนละทาง เสน่ห์ของ All Out Warfare อีกอย่างหนึ่งก็คือวิธีการเล่นที่เราจะต้องพยายามหามุมหลบแล้วก็หามุมยิง เรารู้ว่ามีการปะทะกันตรงไหนนะครับ แต่ถ้าเราเลือกที่จะวิ่งเข้าไปตรงๆ ผมรับรองเลยว่ารอดยากมากครับ เนื่องจากมันจะเหมือนเรากระโจนเข้าไปในดงกระสุน ผู้เล่นจึงต้องอาศัยการละสายตามาดูแผนที่ใน minimap บ้างเพื่อจะได้เห็นว่าจริงๆแล้วข้าศึกอยู่ตรงไหน หรือว่าการใช้โครงสร้างของอาคารที่มีหลากหลายให้เป็นประโยชน์กับฝ่ายเรา เช่นการขึ้นที่สูง การหาที่กำบังที่ก้มหลบได้ก็จะได้เปรียบกว่าการอยู่ในพื้นที่โล่งๆ การปรับเปลี่ยนท่าทางตัวละครก็ช่วยเยอะนะครับ มีช่วงที่วิ่ง การสไลด์ตัว การนั่งยิง หรือว่าบางครั้ง ก็อาจจะอาศัยการนอนราบลงไปในจุดที่เราคิดว่าเหมาะกับการเป็นตำแหน่งยุทธศาสตร์ในการปักหลักยิง การเปลี่ยนบรรยากาศมาควบคุมรถถัง รถหุ้มเกราะ หรือว่านั่งเป็นพลปืนให้เพื่อนเป็นคนขับ ก็จะยิ่งทำให้การเล่นในโหมดนี้มีสีสันกว่าเดิม อย่างไรก็ตามการขับเครื่องบินใน Battlefield สอง พันสี่สิบสอง เป็นสิ่งที่ต้องพยายามฝึกและใช้เวลาครับ ในความหมายก็คือผมขับทีไรเป็นคว่ำทุกที ถ้าจะเล่นเครื่องบินต้องหาเวลาไปซ้อมอีกหลายๆรอบเลยครับ เพราะใช้ไปแบบทิ้งๆขว้างๆมากๆท้ายที่สุดก็คือ All Out Warfare จะเป็นโหมดการเล่นที่ใช้ตัวละครใหม่ทั้ง สิบ ตัว ดังนั้นสกิลของ Specialist เหล่านี้ก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับระบบเกมในโหมดนี้ได้เช่นกัน เอาละครับ ต่อกันที่โหมดต่อไป Portal Mode โหมดนี้เขียนกำกับเอาไว้ชัดเจนเลยนะครับว่า Your Battlefield Your Rule หรือว่าสนามรบของคุณ คุณเป็นคนกำหนดเอง เป้าหมายของการทำโหมดนี้ขึ้นมาก็เพื่อให้ผู้เล่นได้ออกแบบ map ได้ด้วยตัวเอง ซึ่งผมขออนุญาตไม่พูดถึงการ create map นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วก็คือยังไม่ได้ลอง แต่ว่าขอเล่าเกี่ยวกับโหมดย่อยใน Portal ก็แล้วกันนะครับว่า แต่ละโหมดที่ผู้พัฒนาสร้างมาให้เป็นแนวทางทั้ง สี่ แบบนั้นมีวิธีการเล่นยังไง เริ่มที่ วี ไอ พี Fiesta โครงสร้างของโหมดนี้ก็คือทีม Deathmatch เลยคุณผู้ชมครับ map จะใช้ฉากขนาดเล็กที่เป็นเมืองท่าติดทั้งทะเลและก็แห้งแล้งเหมือนทะเลทราย ผู้เล่นจะถูกแบ่งออกเป็น สอง ฝั่ง โดยมีกฎว่าเราจะต้องกำจัดผู้เล่น วี ไอ พี ฝั่งตรงข้ามให้ได้ ถ้าฆ่าได้จึงจะนับแต้ม ทีมไหนได้ สิบห้า คะแนนก่อนก็จะชนะไป ความสนุกก็คือ วี ไอ พี จะ random ไปเรื่อยๆนะครับ บางครั้งเราก็อาจจะได้เป็น วี ไอ พี เล่นรอบนั้นก็ต้องพยายามไม่เอาตัวเองไปเสี่ยง หรือว่าจะเล่นแนวคุ้มกันเพื่อนที่เป็น วี ไอ พี ก็ได้ กลับกันนะครับ จะเล่นออกแนวไล่ล่า วี ไอ พี ฝั่งศัตรูก็สนุกไปอีกแบบ เพราะว่ากฎยังถูกกำหนดไว้ว่าตัวละคร วี ไอ พี จะขึ้น mark ตัวแดงให้ฝ่ายตรงข้ามรู้เสมอว่าพวกเขาอยู่ตรงไหนนั่นเอง รายละเอียดส่วนอื่นของโหมดนี้ก็คือตัวละครจะไม่ได้ใช้ Specialist ทั้ง สิบ คนแล้วนะครับ แต่ว่าจะเป็นคลาส ห้า แบบจากเกม Battlefield ภาคก่อนที่มาพร้อมกับอาวุธและ Passive Skill ที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว คลาสจะเลือกซ้ำกันไม่ได้ และอาวุธยุทโธปกรณ์ก็จะเป็นอาวุธที่ย้อนอดีตไปในช่วงสงครามโลกอีกด้วย โหมดย่อยอีก สาม แบบจะประกอบด้วย Battlefield หนึ่งเก้าสี่สอง Classic Conquest Battlefield Bad Company สอง Rush และ Battlefield สาม Conquest ผมเอามาเล่าพร้อมกันนะครับ เพราะว่ามันคือ All Out Warfare ที่เปลี่ยนธีมให้เข้ากับยุคสมัยของเกมภาคนั้นๆ เช่น Classic Conquest ก็จะเป็นการเล่นในโหมดสงครามเต็มรูปแบบ ยึด checkpoint เพื่อให้ได้พื้นที่กับคะแนนที่มากที่สุด ทว่าฉากยานพาหนะ อาวุธ และตัวละครจะเป็นยุคสงครามโลกครั้งที่สอง Battlefield สาม Conquest ก็ใช้คอนเซปต์เดียวกันนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนให้เป็นสงครามยุคโมเดิร์นครับ อ๋อ และอีกจุดหนึ่งก็คือ ยานพาหนะเราจะต้องวิ่งไปขึ้นแล้วขับออกไปนะ มันจะเรียกมาเข้าตัวแล้วเกิดพร้อมกันเลยแบบ Battlefield สองพันสี่สิบสอง ไม่ได้ครับ ส่วน Bad Company สอง Rush ก็จะเป็นการเล่นแบบ All Out Warfare ในโหมด Breakthrough ที่จะต้องยึดเป็นขั้นๆไปนั่นเอง ยังไงก็ตามความพิเศษของ Portal Mode นั้นอยู่ในส่วนของ map ที่ผู้เล่นสร้างขึ้นมาด้วยนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปเล่นได้ ให้เราเข้าไปที่เมนู Browse จากนั้นมันจะขึ้นคำว่า Browse Server ทีนี้ก็เลือกหัวข้อได้เลยนะครับว่าอยากเล่นแบบไหน Conquest Rush หรือว่า Custom ที่ส่วนใหญ่มักจะเป็นลักษณะของทีม Deathmatch ที่มีกฎกติกาไม่เหมือนกัน ผมจะเลือกหาห้อง Custom เป็นหลักนะครับ ซึ่งเท่าที่เข้าไปลองก็มีหลายแบบเลยครับตั้งแต่ทีม Deathmatch หกสิบสี่ คนทีมไหนยิงครบ ห้าร้อย ก่อนก็ชนะไป หรือว่าเล่นแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนที่เป็นคนล้วนๆใน map เล็กๆ ห้องนี้คือไม่มี เอ ไอ ปนเลยครับ แต่ว่ายิงกันยับมากๆ แถมเกณฑ์การชนะก็ระห่ำมากด้วย เพราะทีมที่จะชนะจะต้องกำจัดฝั่งตรงข้ามให้ครบ สามพัน คน นอกจากนั้นก็จะมีรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆที่ทางผู้สร้างนั้นสามารถปรับแต่งได้นะครับ เช่นการปิดเปิด minimap ปิดเปิดยานพาหนะในด่านนั้นๆนั่นเอง หรือว่าด่านท้ายสุดที่ผมว่าแปลกดีก็คือห้อง Zombie Invasion คุณผู้ชมครับ คนที่สร้างห้องนี้ขึ้นมาเขาตั้งกฎให้ผู้เล่นสู้กับ เอ ไอ แต่ว่าที่ตลกก็คือ ตอนผมเข้าไปใหม่ๆ ผมก็กะว่าเราน่าจะได้ยิงซอมบี้ชัวร์แต่ว่าที่ไหนได้ เราเนี่ยแหละครับที่ต้องเล่นเป็นซอมบี้ ผมเริ่มรู้ก็เพราะว่าตอนเข้าเกมตัวละครของเราไม่มีปืนมีแต่มีด แต่ว่าฝั่ง เอ ไอ คือถืออาวุธกันครบมากครับทว่ายังไงก็ตามด้วยบริบทที่เราเป็นซอมบี้เขาก็เลยตั้งค่า Health Point ให้ตัวละครฝั่งซอมบี้นั้นเยอะกว่าปกติ เวลาสู้จึงสูสีขึ้นมาหน่อยครับ ตัวอย่างคร่าวๆของโหมด Portal ก็จะประมาณนี้ เอาละครับ เรามาถึงตรงนี้คุณผู้ชมก็น่าจะเห็นภาพนะครับว่า Battlefield สองพันสี่สิบสอง น่าจะเป็นทุกอย่างให้กับเกมแนว First Person Multiplayer แห่งปีนี้เลยก็ว่าได้ ถ้ามีคนมาถามว่า Battlefield สองพันสี่สิบสอง มีโหมดสงครามเต็มรูปแบบไหม ผมก็ตอบได้เต็มปากเลยนะครับว่ามี อ่ะ แล้วมีโหมดทำภารกิจที่มีกลิ่นอายของ Battle Royale นิดๆบ้างไหม ผมก็ต้องบอกว่ามีสิ hazard zone ไง แถมโหมดนี้ยังสนับสนุนการเล่นเป็นทีมมากๆอีกด้วย และถ้ามีน้องๆมาถามอีกว่าพี่แต่ผมชอบทีม Deathmatch อะ Battlefield สองพันสี่สิบสอง มีโหมดนี้ไหมครับ ผมคงไม่ต้องตอบนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมก็ได้เห็นไปแล้วว่า Portal Mode เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมาก จนเราอยากรอติดตามไปอีกยาวๆเลยว่า ผู้เล่นจะรังสรรค์วิธีการเล่นแบบใหม่ๆอะไรออกมาให้เราได้เข้าไปแจมกันอีกบ้างนะครับ คือผมรู้สึกว่าโหมดนี้อาจจะสร้างวิธีการเล่นที่แตกต่างออกไปจากเดิม ให้เราได้เข้าไปทดลองในอนาคตก็เป็นไปได้ ฉะนั้น Battlefield สองพันสี่สิบสอง จึงถูกสร้างมาเพื่อผู้เล่นที่ชอบ เอ ฟ พี เอส Multiplayer โดยเฉพาะ เพราะมันสามารถเป็นทุกอย่างให้กับคนที่ชอบเกมแนวนี้ได้จริงๆ และถ้า Portal Mode Work ผนวกกับถ้ามีอัปเดตคอนเทนต์ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธ แผนที่ระบบการเล่นหรือว่าตัวละคร ผมว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่เราคงเล่นได้ไปยาวๆแน่นอนครับ Battlefield สองพันสี่สิบสอง จะวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนพร้อมกันทั่วโลก และ Early Access ตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา คุณผู้ชมที่ดูจบแล้วอยากเล่นผมก็จะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใต้วิดีโอนี้นะครับ เอาล่ะท้ายนี้ท้ายสุดตกหล่นหรือว่าผิดพลาดตรงไหนไปผมต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับ อีกทั้งถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกด Notification เอาไว้ด้วยนะ และวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ